สวัสดีค่ะ คณิตกับครูโอนะคะ คณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัด 6.5 ถึง 6.6 หน้า 42 ถึง 43 ค่ะ มาดูแบบฝึกหัดแรกกันเลยนะคะ แบบฝึกหัด 6.5 ค่ะ คำสั่งบอกว่า เส้นตรง รังสีหรือส่วนของเส้นตรงใดเป็นเส้นตัดขวางนะคะ เรามาดูข้อแรกกันค่ะ เส้นใดเป็นเส้นตัดขวางคะ ก็คือส่วนของเส้นตรง EF นั่นเอง ดูเฉลยกันเลย ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ เส้นตรง KL เป็นเส้นตัดขวางค่ะ ดูเฉลยกันเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ จะมีรังสี MP นะคะ เป็นเส้นตัดขวางค่ะ ส่วนข้อ 4 จะมีอยู่หลายเส้นด้วยกันเลย เส้นแรกนะคะ คือส่วนของเส้นตรง AN เส้นที่ 2 ส่วนของเส้นตรง AO นะคะ เส้นที่ 3 ส่วนของเส้นตรง BE เส้นที่ 4 ส่วนของเส้นตรง FI ค่ะ และเส้นสุดท้ายคือส่วนของเส้นตรง JM ค่ะ ข้อต่อไปกันเลยนะคะ แบบฝึกหัด 6.6 คำสั่งบอกว่า มุมใดบ้างเป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ข้อ 1 นะคะ มีเส้นตัดขวางคือเส้นตรง AB ค่ะ มุมที่อยู่ข้างเดียวกันก็คือมุมที่อยู่ด้านบนนะคะ ถ้าเด็กๆมีดินสอสีนะคะ สามารถไฮไลท์ได้เลยค่ะ ในที่นี้มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันก็คือมุม 1 2 มุม 3 และมุม 4 ค่ะ และมุมที่ไม่ได้ไฮไลท์ก็เป็นมุมข้างเดียวกันอีกเช่นกันค่ะ มาดูเฉลยกันนะคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ เส้นตัดขวางคืออะไรคะ เส้นตัดขวางคือส่วนของเส้นตรง KL ค่ะ มุมภายในข้างเดียวกันคือมุมไหนเอ่ย คือมุม 1 มุม 3 มุม 5 และมุม 7 ค่ะ ดูเฉลยกันเลยนะคะ มี 2 ข้างด้วยกัน ต่อไปข้อ 3 ค่ะ เส้นตัดขวาง ในที่นี้เป็นส่วนของเส้นตรง QR ค่ะ มุมข้างเดียวกันก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเด็กๆนะคะ คือมุมที่ 3 มุม 1 มุม 6 และมุม 8 ค่ะ มาดูเฉลยกันค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 4 เส้นตัดขวางคือ ส่วนของเส้นตรง ST ค่ะ มุมข้างเดียวกันก็คือ มุมไหนคะเด็กๆ มุม 1 มุม 2 มุม 5 และมุม 7 ค่ะ ตรงนี้ ง่ายไหมคะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ เส้นตัดขวางคือเส้นตรง EF นะคะ มุมข้างเดียวกันก็คือ มุมไหนคะ มุม 1 มุม 4 มุม 5 และมุม 8 ค่ะ ถ้าเราไฮไลท์แล้วเราจะเห็นได้ง่ายว่ามุมไหนที่เราได้ จดใส่สมุดไปแล้วนะคะ ต่อไปข้อ 6 ค่ะ เส้นตัดขวางคือ ส่วนของเส้นตรง GH นะคะ มุมข้างเดียวกันก็คือ มุมไหนคะ มุม 6 มุม 1 มุม 4 และมุม 7 ค่ะ มาดูเฉลยกันเลย ถูกต้องค่ะ ง่ายไหมคะเด็กๆ มุมข้างเดียวกัน ฝึกฝนกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ